ส่วนปู่เจกคือชายชราหน้าทะเล้นที่รักการปรุงอาหารมากกว่าทุกสิ่ง บ้านของปู่เจกเต็มไปด้วยหม้อกระทะเครื่องเทศและเรื่องเล่า อาหารที่ดีต้องมาจากใจที่ไม่โลภจำไว้พลรสมือจะเปลี่ยนไปตามใจของคนทำ พลจึงมีวิชาปรุงใจ ซึ่งทำให้อาหารของเขามีรสชาติพอดีเสมอไม่จัดจ้านเกินไม่อ่อนเกิน เขาไม่เคยทำเกินพอดี และทุกคำที่คนกินได้ชิมล้วนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ ระหว่างเดินต่อพลยกมือแตะแถบมีดที่ปู่ทองเคยให้ซึ่งเหน็บไว้ข้างเอว แล้วแตะถุงใบไม้แห้งจากครัวปู่เจกที่ยังส่งกลิ่นหอมจางๆ สองมือข้านี้แบกคำสอนของคนสองยุค จะใช้มันทั้งเพื่อป้องกันและเพื่อแบ่งปัน และเมื่อหมอกจางลง เมืองทุ่งเขียวก็ค่อยๆ ปรากฏอยู่ลิบๆท่ามกลางแสงแดดอ่อน แม้พลจะเป็นเพียงชายหนุ่มรูปร่างผอมสูงดูเงียบขรึมและใจดี แต่ภายในนั้นเขาแบกมรดกของชายชราผู้ยิ่งใหญ่สามคน จากปู่ทองเขาได้เรียน วิชาคม ดวงตาเฉียบเหมือนเหยี่ยวมือมั่นใจไม่ลังเล ฟังเสียงลมแยกกลิ่นในอากาศและฟังจังหวะหัวใจของคนตรงหน้า มีดจะคมก็สู้ใจที่มั่นไม่ได้ ปู่ทองเคยว่า จากปู่เจกเขาได้เรียน วิชาปรุงใจ การใช้วัตถุดิบอย่างรู้คุณค่า รู้ว่าเมื่อไรควรหยุดและเมื่อไรควรเติม อาหารคือบทสนทนาถ้าใส่ใจมันจะพูดกับคนกินได้เอง ปู่เจกยิ้มขณะปรุงข้าวผัดไผ่วันนั้น และจากปู่เคนชายชราผู้เงียบที่สุดในสามคน แต่ดาบของเขาเร็วพอจะฟันเงาและหนักพอจะหั่นอากาศ พลเรียนวิชาการต่อสู้กับปู่เคนในยามเช้าก่อนตะวันขึ้น ไม้กระบองดาบสั้นมือเปล่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ความนิ่ง วิชาต่อสู้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคนอื่นแต่เพื่อรักษาสิ่งที่เจ้ารัก ปู่เคนมักพูดแบบไม่มองหน้า พลไม่เคยอวดฝีมือไม่ยกดาบเล่นและไม่ตะโกนใส่ศัตรู เขาแค่พร้อมเสมอหากต้องปกป้องใครบางคน ในเป้สะพายของเขามี ช้อนเงินและเข็มเงินจากยายลึกลับ เมล็ดตาเสือกลิ่นหอมลึกลับ เครื่องปรุงจากปู่เจก มีดคมจากปู่ทอง ดาบไม้จากปู่เคนที่แม้จะเก่าแต่ผ่านสงครามมามากกว่าที่ใครรู้ และเมื่อพลก้าวสู่ประตูเมืองทุ่งเขียวเขาก็ไม่ใช่เด็กหนุ่มธรรมดาอีกต่อไป เขาคือพลผู้ถือครัวในมือซ้ายและวิชาทั้งสามในหัวใจ ในเป้ผ้าสะพายหลังของพล ใต้ห่อผ้าเครื่องปรุงและใบไม้แห้ง มีวัตถุชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ในซองหนังเก่าพลไม่เคยให้ใครเห็น มันคือมีดสั้นเหล็กไหล อาวุธเพียงชิ้นเดียวที่เขาเรียกว่าของรัก หลวงอินผู้เฒ่าลึกลับซึ่งเคยเดินทางผ่านหมู่บ้านของพล ชายชราผู้พูดน้อยใจหนักแน่นและสายตาลึกล้ำเกินกาลเวลา หลวงอินมอบมีดนี้ให้พลตอนเขายังเด็ก พร้อมกับคำพูดที่พลไม่มีวันลืม มีดนี้ไม่ใช่เพื่อฆ่าแต่เพื่อเปิดทาง หลังจากนั้นไม่นานหลวงอินก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีงานศพไม่มีร่าง ไม่มีลมหายใจ แต่ข่าวลือว่าท่านสิ้นชีพเพื่อปกป้องบางสิ่ง ที่สำคัญยิ่งกว่าสมบัติ มีดเหล็กไหลนี้สั้นกว่าฝ่ามือแต่หนักแน่นอย่างน่าประหลาด เมื่ออยู่ในมือพลมันนิ่งเหมือนมีชีวิต คมของมันไม่มีวันทื่อและสามารถหั่นได้แม้กระทั่งเงา พนไม่เคยใช้มันในการต่อสู้ เพราะเขาเชื่อว่ามีดนี้ยังมีภารกิจที่ยังมาไม่ถึง เขาเพียงแค่ขัดเงาให้มันเงาวาวเก็บไว้ในซองหนังผืนเดิม และกระซิบเบาๆทุกครั้งที่หยิบมันขึ้นมาวางข้างกระทะ ขอบคุณหลวงอินข้าจะรักษามันให้ดีที่สุด ตอนนี้พลมาถึงเมืองทุ่งเขียว พร้อมกับ วิชาคมจากปู่ทอง วิชาปรุงใจจากปู่เจก วิชาต่อสู้จากปู่เคน ช้อนเงินเข็มเงินจากยายลึกลับ มีดเหล็กไหลจากหลวงอิน และในเมืองทุ่งเขียว มีเสียงลือว่างานแข่งขันปรุงประลองป้องกันกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆ ในคืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแลบวาบกลางฟ้าก่อนจะตามมาด้วยเสียงคำรามสะเทือนทั้งผืนดิน พลจุดไฟใต้เพิงไม้ไผ่เล็กๆที่เขาสร้างขึ้นริมลำธารกลางป่าห่างจากตัวเมืองทุ่งเขียวราวครึ่งวันเดินเท้า ไม้เปียกควันลอยอวนแต่เปลวไฟยังคงสู้ฝนอย่างเงียบงัน เขาหยิบมีดเหล็กไหลออกมาเช็ดอย่างเบามือใจสงบ ขณะเดียวกันเสียงฝนกระทบหลังคาใบตองก็ดูคล้ายเสียงกระซิบจากโลกเก่า เสียงที่เตือนให้เขาระวังตัว แล้วทันใดนั้นเอง เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกจากพุ่มไม้ด้านหลัง เงาหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว พลลุกขึ้นไม่ตกใจ มือขวายังถือมีดเหลียวซ้ายมองรอบๆด้วยวิชาคมที่ปู่ทองสอน ไม่ใช่สัตว์ในเสียงฝีเท้าเร็วเกินไป มันคือคน พรึร่างปริศนาในชุดดำกระโดดออกมาจากความมืด มือถือดาบสองเล่มแววตาเต็มไปด้วยความคิดแค้น แกคือพลลูกศิษย์ของปู่เจกปู่ทองและปู่เคนสินะ พลไม่ตอบ เขาเพียงแค่วางมีดบนเขียงไม้เบาๆก่อนหยิบกระบองสั้นด้านหลังขึ้นมาแทน ข้าคือเงาของคนที่เจ้ารักเคยทำร้าย สายฟ้าฟาดฝนยังไม่หยุดตก แต่การเผชิญหน้าเริ่มขึ้นแล้วในค่ำคืนที่เปียกโชก กลางฝนที่กระหน่ำซัด เสียงฟ้าร้องคำรามกลบทุกอย่าง แต่เสียงของพลชัดเจนดังลั่นไปทั่วป่า โอมอิมสารสารวาระเพียง แสงว่าพุ่งออกมาจากปากของมีดเหล็กไหล เหมือนสายฟ้าสีขาววิ่งผ่านอากาศในเสี้ยววินาที เงาร่างปริศนานั้นเบิกตากว้าง กรีดร้องอย่างเจ็บปวดร่างสั่นไหวเหมือนถูกดูดด้วยแรงอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะกลายเป็นหมอกสีดำข้นและค่อยๆหายไปกับสายลม ไม่มีซากไม่มีร่องรอย มีเพียงเสียงสะท้อนสุดท้ายที่ยังลอยอยู่ในอากาศ มนต์นั่นเจ้าได้มันมาจากหลวงอิน ฝนยังตก แต่พลยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังฟังเสียงของโลก เขาเก็บมีดเหล็กไหลเข้าฝัก ถอนหายใจเบาๆแล้วพูดกับตัวเอง มนต์บทนี้ข้ายังใช้ไม่คล่องเลยนะครับหลวงอิน ในค่ำคืนนั้นแม้พลจะอยู่ลำพัง แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะใครบางคนกำลังคอยเฝ้ามองเขาอยู่จากที่ไกลแสนไกล และโชคชะตากำลังจะพาเขาเข้าสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่าการทำอาหาร รุ่งเช้าหลังค่ำคืนอันน่าพิศวง ทุกหยดฝนยังคงเกาะอยู่ตามใบไม้ดินชื้นและสายหมอกบางลอยตามเหนือผืนดิน แต่รอบกองไฟของพลแห้งสนิท แม้เมื่อคืนจะมีพายุโหมกระหน่ำ พื้นที่รอบตัวเขากลับไม่เปียกแม้แต่น้อย ทั้งที่ไม่มีกระท่อมไม่มีหลังคาไม่มีผ้าใบ ราวกับมีร่มล่องหนครอบไว้ทั่วบริเวณ นั่นเพราะก่อนฝนจะตกพลได้ท่องคาถาเบาๆขณะลูบมีดเหล็กไหลในมือ นะโมอรหังอุตตตตัง อาคฉายะ โอมสกันติปารมีป้องกันกายาปกคลุมธาตุทั้งสี่เพียง คาถาที่เขาได้เรียนรู้จากปู่ทองผู้เชี่ยวชาญสารศาสตร์แห่งธรรมชาติ คาถาที่ไม่ใช่เพียงเวทป้องกันแต่คือการกลมกลืนกับสรรพสิ่ง ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันข้าไว้ พลพูดเบาๆกับธรรมชาติรอบตัว เขารวบผ้าเตรียมเดินทางต่อ และก่อนจะย่างเท้าออกจากบริเวณนั้น เขาเหลียวกลับไปมองพื้นที่แห้งสนิทแล้ววางดอกไม้ป่าสามดอกลงที่กองไฟเก่า สำหรับหลวงอินสำหรับยายสำหรับค่ำคืนที่ข้ารอด พลกำลังจะเข้าสู่เมืองทุ่งเขียวแล้ว เมืองที่มีทั้งอาหารความท้าทายและชะตาที่เขาไม่อาจคาดเดา แสงแดดอ่อนของยามเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้ กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นใบไม้สดใหม่หอมอบอวลไปทั่วทางเดิน พลสะพายห่อผ้าไว้บนหลังมือหนึ่งถือไม้เท้าทำจากกิ่งไม้โค้งงอที่เขาเจียระไนเอง อีกมือจับมีดเหล็กไหลที่เหน็บไว้ข้างเอวแน่นหนาแต่ไม่รุกราน เขาก้าวเท้าช้าๆอย่างระมัดระวัง ใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาสำรวจทุกอย่างรอบตัว เพราะนี่คือวันสุดท้ายที่เขาจะอยู่ในป่าก่อนจะถึงเมืองทุ่งเขียวที่เขารอคอย ขณะเดินผ่านซุ้มไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์พัน สายลมเย็นพัดมาปะทะใบหน้าพร้อมเสียงนกร้องที่คล้ายจะบอกลา ขอบคุณนักป่าที่ให้เครื่องเทศ ขอบคุณนักลำธารที่ให้ปลา ขอบคุณนักฟ้าที่สอนให้ข้ารู้ว่าข้าต้องเข้มแข็งแค่ไหน เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆขณะเท้าเหยียบพื้นหญ้าเส้นสุดท้าย เบื้องหน้าป่าค่อยๆเปิดออกสู่แนวทุ่งกว้าง และที่ปลายทุ่งนั้นเมืองทุ่งเขียวปรากฏอยู่ไกลๆหลังคาบ้านเรือนเรียงรายเป็นจุดๆควันไฟจากปล่องลอยขึ้นเบาๆกลิ่นอาหารบางเบาโชยมาแม้ระยะจะยังห่าง พลหยุดยืน มองเมืองนั้นนิ่งๆแล้วยิ้มบางๆข้ามาแล้วพลผู้ปรุงด้วยหัวใจ พลยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าที่เขียวขจี สายลมอ่อนพัดยอดหญ้าเอ็นไหวราวคลื่นในมหาสมุทรสีมรกต ท้องฟ้าใสจางยามเช้าทอดแสงอุ่นไหลผ่านใบหน้าของเขา เขาหยุดยืนสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นหญ้ากลิ่นดินและกลิ่นไอแดดรวมกันเป็นกลิ่นบ้าน กลิ่นที่เขาจินตนาการไว้ตลอดทางเดิน เบื้องหน้าคือหมู่บ้านทุ่งเขียว หมู่บ้านที่มีควันจากเตาหุงต้มลอยขึ้นตามหลังคาไม้ เสียงคนพูดคุยเจ้ยแจ้วลอดมาเป็นระยะ และกลิ่นอาหารยามเช้าก็โชยมาแต่ปลายจมูกจนท้องร้องเบาๆ พลยิ้มพลางลูบท้อง ถึงเสียที่เมืองที่เขาว่ามีเครื่องเทศจากทั่วทุกป่า มีคนทำอาหารเก่งๆมากมาย และมีรสชาติที่ยังไม่มีใครทำได้ครบ เมืองแห่งความฝันของคนอย่างข้า เขาก้มตัวลง เด็ดดอกหญ้าเส้นหนึ่ง เหน็บไว้ที่หูซ้าย เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นบทใหม่ จากนั้นจึงก้าวต่อ เสียงหญ้าครูดกับปลายเท้า และเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขา พน เด็กหนุ่มผู้ถือมีดเหล็กไหลและหัวใจที่รักการปรุง กำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต บทที่ไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่เป็นบทที่อาจเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล พนเดินลุยทุ่งหญ้าไปช้าๆ เสียงใบหญ้าสะบัดเบาๆตามจังหวะเท้าก้าว ในมือเขาถือห่อผ้าเล็กๆที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยออกมา เขาคลี่ห่อออกเผยให้เห็นเนื้อแห้งสีเข้มที่แม่ทำไว้ให้ก่อนออกเดินทาง เอาไปกินประทังนะลูกอย่าลืมเคี้ยวให้ช้าๆเวลากินของแม่ เสียงแม่ดังก้องอยู่ในใจ พนฉีกเนื้อแห้งคำหนึ่งใส่ปาก เคี้ยวช้าๆกลิ่นรมควันอ่อนๆลอยเข้าจมูก รสเค็มนิดหอมเครื่องเทศที่แม่หมักไว้อย่างอบเชยลูกผักชีและกระเทียมแห้ง มันคือรสชาติของบ้านรสชาติที่ไม่มีอาหารใดในโลกเลียนแบบได้ แม่รสนี้แหละที่ข้าจะจำไว้ ถ้าข้าจะเป็นสุดยอดนักปรุงข้าต้องเริ่มจากรสมือของแม่ แสงแดดเริ่มแรงขึ้นแต่ลมยามเช้ายังเย็นสบาย เสียงนกเริ่มร้องเจื้อยแจ้วยินดีต้อนรับ หมู่บ้านทุ่งเขียวเริ่มชัดขึ้นทุกก้าว ระหว่างที่เขาเคี้ยวคำสุดท้าย สายตาก็เหลือบไปเห็นเงาร่างหนึ่งกำลังยืนรออยู่ใกล้ๆทางเข้าสะพานไม้เล็กๆที่พาดผ่านลำธารเล็กก่อนเข้าหมู่บ้าน ร่างนั้นยืนกอดอกมองมาทางพลนิ่ง